เอ๊ะ เดี๋ยวจะส่งมาให้เด้อ ตะลุยน้ำอยู่
บอกต้น
ลูกลุงจานบอกลาไปนี่
สามลูก ลุงสามลูก
น้องลุงผู้ก็บอกลาไปดิ
เออเจ้า ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เออ เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยอาจารย์ เอาเสื้อขึ้นคอรู้เลย จะได้ไม่ต้องคอยหนีบไง ไม่ไม่นี่ล็อกนี้นี่ นี่ เอาข้างหน้าอาจารย์ โอ้
นี่อย่างคุณนึกว่าเขาลูกน้องเพื่อไปทั้งหุ่นบ้านลูกเขาเขาพาทั้งผีขึ้นลูกน้องไปทั้งพุ่น
<laughs> ลูกชู้เหรอ
นี่อย่างว่ายันจะเปียก
กินได้จอบร้อย
ไหลอย่างเดียวมันไหล
กินได้จอบร้อย จับตัวก็จะเขาจะเอินลงใส่
เออ
ก็เขาจะเอินล็อกบ่ ล็อกหมายความว่าอะไร หัวสูง ทำงานนี่ร้อยเก่ง คือพวกเอินเลยล็อกร้อยว่ะ มันจะสมชื่อว่ะ
ทำงานพ่อบ่ได้เราพวกคนไหล
เอาเจนนี้กินข้าวยังครับ ยังเอ้ยนี่หอยอะไรวะเนี่ย
หอยตัวนี้
เดี๋ยว ต้นหอยหยังวะ
หอยตัว
ใช่เหรอ
ตัวนี้ ตัวนี้หอยอีหยังก็หอยสังทอง มันเข้าในบ้านหรอบ่
อ๋อ
โอ้ยเต่าจะไปสนใจมันเถอะ แล้วมันถอนบ่ร้อยหรอกมันแก๊สไหล
โอ้ย สร้างหัวใจเย็น
อ๋อ
เอาโต๊ะเจ้าของหลอดกับพ่อแล้ว ไปจมน้ำมันเด่นอยู่เดี๋ยวว่าตายหาอะไรตัวของแนวนั่น
แม่น
เขาในหน้าแห้งหลายกว่าภาษาของตอนนั้น
หลายเขาชื่อเรียกเขาชื่ออะไรตัว
เออแก๊สเดือนละพันบ่ละภาษาแม่จะเขาแห้งหลายกว่าแก๊สก็ยืน
โอ้ยลึกลึก
ไปจมน้ำมันเด้อของแนวนั่น
ว่าเขาเขาในบ้านยังกัน
ใกล้แล้ว
ไปแล้ว
เหลืออยู่นิดเหลืออยู่นิด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง อพยพแล้ว
เหลืออยู่เล็บมือเดียว
โอ้
กำลังรุ่นกำลังรุ่น
ต้นนู้นต้องอพยพอีกเหรอเนี่ย
เหลือเล็บมือเดียว
สูงสูงขนาดนั้น
ขนาดนี้เบิ่งเจ้า
อย่างนี้แหละ
เอากำไหน
นี่เหนียววะ
อ่ะดึงไว้ ระวังถ้าเข้าบ้านระวังด้วยมันมีกระจกบานกระจกอยู่เดินริมๆเอา
เลยต้องถาม
เกิดไหม
อันนี้